และในวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาดูแพทโน้ตนะครับ 6.0C กันนะครับผมซึ่งใน patch นี้นะจะมีการปรับเปลี่ยนแชมเปี้ยนนะครับผมเป็นการ buff ล้วนๆเลยไม่มีการ nerf นะครับแล้วก็จะเป็นการ rework คอกิแบบมินิด้วยนะครับ หากเพื่อนๆกำลังมองหาร้านเติมเกมที่ถูกมีคุณภาพปลอดภัย 100% วันนี้ผมขอเสนอเพจพ่อมด Clever Pay การันตีคุณภาพจากผู้ใช้งานจริงมากกว่า 300,000 คน เติมง่าย เติมไว สะดวกปลอดภัย พร้อมให้บริการ 24 ชั่วโมง โปรโมชั่นจัดเต็มพร้อม Code ส่วนลด KHAZIX นำไปใช้เป็นส่วนลดเพิ่มได้อีกนะ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ และอย่าลืมใส่ Code KHAZIX เพื่อนำไปเป็นส่วนลดต่อแบบจุกๆ แล้วทางสปอนเซอร์เขาก็ได้จ้างผมต่อนะทุกคน โอเคครับผมก็กล่าวสวัสดีเพื่อนทุกคนกันด้วยนะครับ ผมก็อย่างที่กล่าวไปตอนต้นคลิปนะครับผมว่าวันนี้ผมจะพาเพื่อนมาอ่านแพทโน้ตกันนะครับ ซึ่งแพทโน้ตเนี่ยก็เพิ่งอัปเดตวันนี้เลยก็เดี๋ยวทำให้ลงเลยนะครับเพราะเนื่องจากว่าวันนี้วางพอดีนะก็เลยมีเวลานะมาทำแพทโน้ตให้เพื่อนได้นะครับผมซึ่ง patch เนี้ยเป็น patch เล็กๆครับไม่ได้มีอะไรมากนะครับผมแต่ว่าตัวของนาเนี่ยจะมาในวันที่ 21 กุมภาพันธ์นะซึ่งก็คือวันศุกร์ที่กำลังจะถึงนี้นี่เองนะครับผมก็ใครที่กำลังรอตัวของนาเนี่ยก็เตรียมตัวกันให้ดีๆนะครับผมแล้วก็แพทโน้ตอันนี้ผมอาจจะข้ามในส่วนที่มันไม่ได้สำคัญอะไรไปนะผมจะไปเน้นเนื้อหาในเรื่องของการปรับเนื้อแชมเปี้ยนแล้วก็ตัวของไอเทมนะครับผมเป็นหลักเนาะซึ่งจะมีตัวอะไรกันบ้างที่ได้รับปรับนะครับผมได้รับ buff ได้รับ nerf นะครับผมและตัวอะไรที่ได้รับ mini rework นะซึ่งทุกคนก็น่าจะรู้กันดีอยู่แล้วนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันในคลิปนี้เลย นี่นะครับผมก็อย่างแรกเลยนะอย่างที่กล่าวไปนะครับผมว่าตัวแชมเปี้ยนใหม่เนี่ยอย่างจีนานะครับผมหรือน้องนาเนี่ยผมกำลังจะเข้าสู่เกมในวันที่ 11 กุมภาพันธ์นะครับผมเวลา 7 โมงเช้าตามเวลาประเทศไทยนะครับ มาเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงแชมเปี้ยนนะครับผมตัวแรกก็คือตัวของคอกินะครับผมคอกินะครับผมได้รับการ mini rework ใหม่นะครับผมซึ่งจะทำให้ดีกว่าเดิมแล้วน่าเล่นกว่าเดิมนะครับผมซึ่ง skill ของตัวคอกินั้นจะเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบายให้เพื่อนฟังแบบคร่าวๆกันนะครับผมและเดี๋ยวคลิปสอนเล่นจะมาทีหลังนะ ตัวของคอกินะครับผมจะทำการ rework นะครับผมในวันที่ 6 มีนานะซึ่งแปลว่าวันที่ 20 เนี่ยตัวของคอกิจะยังเล่นได้แบบตามปกติยังเป็นเวอร์ชันเดิมนะแต่ถ้าเกิดเข้าสู่เดือนมีนาแล้วเข้าไปถูกวันที่ 6 เนี่ยก็คือตัวของคอกิจะทำการ mini rework แล้วนะครับผมทุกคนก็เตรียมตัวความพร้อมกันไว้ให้ดีๆนะก็มาเริ่มกับค่าสถานะพื้นฐานของตัวคอกินะครับผมพลังโจมตีพื้นฐานครับตอนแรกอยู่ที่ 58 ถูกปรับเปลี่ยนใหม่เหลือเพียงแค่ 54 เท่านั้นแล้วก็พลังโจมตีต่อเลเวลนะครับผมจาก 4 นะครับผมที่จะอัพขึ้นทีละ4ที4ถูกปรับเปลี่ยนใหม่เป็น 3.5 ต่อเลเวลนะครับผมก็ตัวของคอกิเนี่ยค่า status พื้นฐานนะถูกปรับให้ลดลงนะ skill passive ของตัวคอกินะครับผมปรับเปลี่ยนนะครับผมก็คือ passive เก่าก็คือการสร้างความเสียหายกายภาพนะครับผมจะทำการบวก damage 20% นะบวกด้วยความเสียหายกายภาพนะครับผม 80% นะครับผมแล้วตอนนี้จะถูกปรับเปลี่ยนใหม่นะครับผมก็คือเป็นความเสียหายกายภาพนะครับผม 100% บวกด้วยความเสียหายจริงอีก 20% นะครับอันนี้คือต้องขอแก้นิดนึงนะครับผมก็คือตรงตัว passive แบบผมคิดว่าตัวของทางเว็บไทยเขาน่าจะแปลผิดนะครับผมเพราะว่าตัว passive ของตัวคอกิแบบเก่าก็คือเวลาเราทำการโจมตีนะจะทำการสร้างความเสียหายกายภาพ 20% ครับผมแต่ไอ้ตรงที่มันบอกว่าความเสียหายกายภาพ 80% เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นความเสียหายเวทนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะเป็นความเสียหายกายภาพ 20% ความเสียหายเวท 80% ครับแต่ตอนนี้ถูกปรับเปลี่ยนใหม่เป็นความเสียหายกายภาพ 100% แล้วเอาความเสียหายเวทออกแล้วกลายไปเป็นความเสียหาย 20% นะครับเป็นความเสียหายจริงแทน แล้วก็แบบใหม่ครับเป็น passive แบบใหม่ครับผมนั่นก็คือ The Package นะครับผมก็คือหลังจากที่เราโจมตีแชมเปี้ยนศัตรูนะครับผม6 ครั้งนะครับผม skill นะครับผม Missile Barrage หรือ ulti ของคอกินะจะทำการให้ตัวของแพ็กเกจเนี่ยถูกส่งไปยังตัวของคอกินะซึ่งเขาสามารถเก็บมันขึ้นมาได้นะเพื่อรับ missile 4 ลูกนะครับก็เมื่อเวลาเราทำการเนี่ยโจมตีศัตรูนะโดนครบ6ครั้งนะก็ทำการส่งนะครับ missile มาให้ตัวของคอกินะซึ่งไอ้ missile ตรงนี้ก็จะเป็น missile ที่ทำการเก็บ stack ชาร์จจาก skill ultimate ที่พอเวลาเรายิงไปก็ต้องรอชาร์จรอ cooldown มันจะ reload เรื่อยๆใช่ไหมแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเรายิงโดนศัตรูครบ6ครั้งนะครับผมไอตัว passive ตรงนี้มันทำการส่งแพ็กเกจลงมาเลยครับและทำให้เราได้ ulti ใหม่นะครับ4ลูกเลยไม่ต้องรอ cooldown เนาะ ต่อมาครับผมก็จะเป็น skill ที่ 1 ของตัวคอกินะครับผม skill ที่1นะครับของตัวคอกินะครับปรับเปลี่ยนใหม่นะก็คือการลด cooldown นะจากตอนแรกจะอยู่ที่ 7 วิทุกๆเลเวลเลยนะครับผมถูกปรับเปลี่ยนเป็น 9 8 7 6 วินาทีนะครับผมก็ช่วงต้นเกมเนี่ยจะ cooldown นานหน่อยนะครับผมแต่ถ้าเกิดพอเราอัพ skill นี้เต็มเนี่ยมันก็จะไปสุดที่ 6 วินะครับถ้าเกิดเราออกพวกลด cooldown อีกนะมันก็จะลดลงไปอีกนะครับผมความเสียหายนะครับผมก็จะเป็น 75 135 195 255 บวกด้วย 70% ของโบนัสพลังโจมตีและ 50% ของโบนัสพลังเวทถูกปรับเปลี่ยนเป็น 75 135 195 255 บวกด้วย 120% โบนัสพลังโจมตีและ 100% โบนัสพลังเวทเราจะเห็นได้ว่าความเสียหายพื้นฐานต่อเลเวลเนี่ยเท่าเดิมนะเท่ากันจากอันเดิมเลยแต่นะครับผมตัวของคอกินะครับผมจะได้รับโบนัสนะครับผมพลังโจมตีกายภาพเพิ่มขึ้นถึง 120% กับโบนัสพลังเวท 100% เลยไอ้โบนัสตรงนี้ค่อนข้างขี้โกงครับผมเมื่อเรามี item เยอะๆนะถ้าเกิดเรามี item เวทหรือ item กายภาพเยอะๆเนี่ยไอ้ความสามารถตรงนี้มันก็จะบวกโบนัสให้ไปให้ทำให้ skill นี้มันรุนแรงยิ่งขึ้นนะซึ่งผมคิดว่าตัวของคอกิในช่วงตอนกลางเกมน่าจะ damage แรงมหาศาลเลยนะจาก skill ที่ 1ต่อมาครับผมก็จะเป็น skill ที่ 2 ของคอกิและ skill Mobility ของเขานะที่ทำการพุ่งนะไว้ใช้หลบหรือใช้เข้านะครับผมก็คือ passive อันเก่าก็ถูกนำออกนะนั่นก็คือ ตัวของคอกิจะพุ่งไปข้างหน้านะแล้วทำการกระแทกศัตรูนะครับไปด้านข้างและพื้นที่สร้างความเสียหายจะทำการสร้างพื้นที่ความเสียหายเวทนะครับผมแล้วก็ slow ศัตรูไอ้นี่จะเป็นความสามารถที่ทำการเมื่ออัปเกรดตัวของแพ็กเกจแล้วนะ skill เนี้ยก็จะมีระยะที่ไกลขึ้นแล้วก็จะทำการกระแทกศัตรูแล้วก็ slow ศัตรูแล้วก็จะเผาศัตรูได้รุนแรงยิ่งขึ้นอันนี้จะนำออกไปแล้วนะจะกลายเป็นแบบว่าพอโจมตีศัตรูปุ๊บก็ได้รับ missile มาอะไรประมาณนี้ มาดูที่ cooldown ครับผม cooldown จากเดิมตอนแรกอยู่ที่ 19 18 17 16 วินาที ถูกปรับเปลี่ยนเป็น 18 16 14 12 วินาที cooldown ของ skill 2คอกินะครับผมจะหายไป 1 วินะครับผมแล้วจะลดสูงสุดถึง 4 วินะครับผมในตอนเลเวลสุดท้าย การใช้ mana ครับผมจะอยู่ที่ 100 ทุกเลเวลนะแบบเก่า ปรับใหม่เป็น 80 85 90 95 ก็คือตัวของคอกีนะถูกปรับเปลี่ยนหน่อยก็คือการใช้ mana เนี่ยจะน้อยลงนะครับผมในช่วงต้นเกม แต่จะไปมากขึ้นในช่วงท้ายเกมเมื่อเราอัพเต็มนะครับผมความเสียหายนะครับจะอยู่ที่ 60 100 140 180 บวกด้วย 40%ของโบนัสพลังเวทถูกปรับเปลี่ยนเป็น 60 100 140 180 บวกด้วย 60%ของโบนัสพลังโจมตี แล้วบวกด้วยโบนัส 60%ของโบนัสพลังเวทนะครับผมก็เท่ากับว่าตอนนี้ skill 2ของคอกีนะมันบวกทั้ง damage กายภาพและ damage เวทนะแถมมากขึ้นกว่าเดิม 20%ด้วย เส้นทางการเผาไหม้นะครับผมจากที่ตัวของคอกีพุ่งไป ตอนแรกจะอยู่ที่ 3 วินาทีถูกปรับเปลี่ยนเป็น 2.5 วินาที ต่อมาก็จะเป็น skill ที่ 3 ของคอกินะครับผมมากันแบบแรกเลยครับผมประเภทความเสียหาย ความเสียหายเวทถูกปรับเปลี่ยนเป็นความเสียหายกายภาพแทน แล้วก็ความสามารถที่ถูกนำออกก็คือลดต้านทานเวทของเป้าหมายลง 10 หน่วย 25 หน่วย 20 หน่วย 25 หน่วย อันนี้ช่างมันก็เป็นการลดต้านทานเวทของเป้าหมายไอ้ passive นี้ก็จะถูกนำออกไป แล้วจะแทนที่ด้วยเอฟเฟกต์ใหม่นั่นก็คือ ลดเกราะและต้านทานเวทของเป้าหมายครับผม10 15 20 25 ก็เอา passive อันเก่าออกไปก็คือลดแค่ต้านเวทแต่เพิ่มเข้ามาก็คือลดทั้งต้านเวททั้งเกราะเลยครับผมก็ทำให้ skill ของคอกี skill เนี้ยดีขึ้นแน่นอน cooldown นะครับผมจะอยู่ที่ 14 วิทุกเลเวลถูกปรับเปลี่ยนเป็น 12 วิทุกเลเวลนะครับผมก็ทำให้ตัวของคอกีเนี่ยใช้ skill นี้ได้บ่อยขึ้นนะ cooldown หายไปถึง 2 วิเลย ถ้าออกพวก item เร่ง skill มาอีกก็จะ cooldown ไวกว่าเดิมนะครับ การใช้ mana ครับจะอยู่ที่ 50 เนี่ยทุกเลเวลถูกปรับเปลี่ยนเป็น 50 60 70 80 นะก็จะมากขึ้นในช่วงท้ายนะครับผมขณะเรายิ่งอัพมันก็ยิ่งใช้ mana สูงขึ้นนะครับความเสียหายเนี่ยก็อยู่ที่ 32 48 64 80 บวกด้วย 60%ของโบนัสพลังโจมตีต่อวินาทีนะครับผมถูกปรับเปลี่ยนเป็น 25 40 55 70 บวกด้วยโบนัสพลังโจมตี 60%ก็จะทำให้ตัวของคอกีเนี่ย skill นั้นจะเบาลงครับผมแต่ว่าก็ยังแบบว่าเปลี่ยนเป็นโบนัสความเสียหายพลังโจมตีที่ค่อนข้างรุนแรงอยู่ในเรื่องของการลดเกราะนะครับแล้วก็ลดต้านทานเวทด้วยแล้วก็ cooldown ถี่ลงครับทำให้เราใช้ skill นี้ได้บ่อยขึ้น โดยรวมแล้วเนี่ย nerf damage แต่ว่าใช้ได้ต่อเนื่องขึ้นก็ถือว่าโอเคครับ ต่อมาครับผมมาดูที่ skill ultimate ของคอกินะครับผมมาเริ่มกันกับประเภทความเสียหายก่อนเลย ตอนแรก skill นี้เป็นความเสียหายเวทถูกปรับเปลี่ยนเป็นความเสียหายกายภาพแล้ว แล้วก็ stack ที่สามารถเก็บ missile ได้สูงสุดนะครับจากตอนแรกเป็น 6 ตอนนี้เหลือเพียงแค่ 4 เท่านั้นเอฟเฟกต์แบบใหม่ครับผมการโจมตีโดนแชมเปี้ยนศัตรูจะทำการลดระยะเวลาการเก็บชาร์จลงนะครับผม2บวก 200%ของโอกาส critical นะครับผมต่อวินาที เวลาในการเตรียม missile นะครับผมก็จะอยู่ที่ 19.8 นะครับผมวินาทีนะครับผมถูกปรับเปลี่ยนเป็น 20 วินาทีทุกเลเวลเลย แล้วก็ความเสียหายของ missile แบบปกตินะครับผมก็จะอยู่ที่ 80 115 150 บวกด้วย 25 50 75% ของโบนัสพลังโจมตี บวกด้วย 20%ของโบนัสพลังเวทถูกปรับเปลี่ยนเป็น 70 140 210 แล้วก็บวกด้วย 70%ของโบนัสพลังโจมตี โดยรวมแล้วนะครับผม damage ในช่วงท้ายเกมของ skill ulti ของคอกิจะรุนแรงขึ้นนะครับผมแล้วก็มาดูที่ความเสียหายแบบ missile แบบเสริมครับจะเป็น missile ลูกใหญ่นะความเสียหายพื้นฐานจะอยู่ที่ 160 230 แล้วก็ 300 บวกด้วย 50 100 150 ของโบนัสพลังโจมตี แล้วก็บวกด้วยนะครับผม 40% ของโบนัสพลังเวทถูกปรับเปลี่ยนเป็น 140 210 แล้วก็ 280 แล้วก็บวกด้วย 140% ของโบนัสพลังโจมตี ก็ความเสียหายพื้นฐานเนี่ยเบาลงนะหายไปประมาณ 20 หน่วยครับ แต่แลกมากับการที่บวกนะครับผมโบนัสพลังโจมตีสูงถึง 140% เลย ก็เดี๋ยวต้องมารอดูกันนะว่าการปรับเปลี่ยนของตัวคอกิในครั้งนี้จะเป็นยังไง แต่โดยรวมแล้วคือเขาเอาความเสียหายเวทออกแทบเกือบจะทั้งหมดเลยครับผมคอกิน่าจะเล่นเวทไม่ได้แล้วนะ แต่ส่วนตัวแล้วผมคิดว่าอาการที่ปรับเป็นความเสียหายกายภาพแบบเนี้ยผมกลับไปคิดว่าตัวของคอกิสาย Lethality เนี่ยน่าสนใจมากๆนะ ซึ่งจะ work หรือไม่ work ก็เดี๋ยวต้องมารอดูกันหลังจากที่ตัวของคอกิอัปเดตดูนะ แชมเปี้ยนตัวต่อไปนะครับผมที่ได้รับการปรับนะครับก็คือตัวของ King Dead นะครับผม King Dead นะครับผมขอผู้พัฒนาบอกว่าเราอยากจะ boost ความเสียหายของ King Dead ในช่วงกลางเกมและท้ายเกมนะครับเมื่อ King Dead ได้เครื่องหมายเพิ่มขึ้นตลอดทั้งเกม พวกมันจะได้รับความเร็วโจมตีและความเสียหายเพิ่มขึ้นอีกเล็กน้อย มาดูกันที่ skill 1ของ King Dead นะครับผม skill ที่1ของ King Dead นะครับนั่นก็คือความเร็วโจมตีนะครับผมที่จะ boost นะจะอยู่ที่ 20% บวก 3% ของจำนวน stack เครื่องหมายถูกปรับเปลี่ยนเป็น 25 บวก 5% ต่อจำนวน stack เครื่องหมายครับก็ตัวของ King Dead เนี่ยก็จะตีแรงขึ้นนะครับผมไม่ใช่ตีแรงขึ้นตีเร็วขึ้นนะครับผมต่อจำนวน stack นะเพิ่มขึ้นประมาณ 2% นะจาก 3 กลายเป็น 5 นะถ้าเกิดตัวของ King Dead มี stack เยอะเนี่ยท้ายเกมไป King Dead ก็จะตีเร็วมากๆนะครับผมแล้วก็ความเร็วโจมตีพื้นฐานเนี่ยก็เพิ่มขึ้นไป 25 นะจาก 20นะเลยรวมแล้วตัวของ King Dead น่าจะเล่นได้ง่ายขึ้นในช่วงต้นเกมครับแล้วก็ skill ที่ 3 ของ King Dead ครับความเสียหายจะอยู่ที่ 80 105 130 155 บวกด้วย 70% ของโบนัสพลังโจมตีถูกปรับเปลี่ยนเป็น 90 115 140 165 บวกด้วย 80% ของโบนัสพลังโจมตี ก็เพิ่มขึ้นทั้ง damage พื้นฐานแล้วก็ damage เปอร์เซ็นต์นะครับผมตัวของ King Dead เนี่ย skill ulti ของ skill ที่ 3 ของ King Dead เนี่ยมันแรงอยู่แล้วนะครับผมและการปรับเปลี่ยนมาแบบนี้น่าสนใจมากๆครับผมคิดว่าตัวของ King Dead อาจจะกลับมาติด meta อีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอดูกันนะ ต่อไปครับเป็นตัวของเกวนนะครับผมน้องกรรไกรนะครับผม เกวนนะครับผมพบปัญหาเมื่อเธอต้องไล่ศัตรูเนี่ยที่วิ่งหนีเธอนะ เราเลยเสริมเอฟเฟกต์ slow ใน ultimate ของเธอพร้อมกับเพิ่มค่าสถานะบางอย่างนะครับผมเล็กน้อยนะให้เธอแข็งแกร่งขึ้นในระหว่างการดวลฟันธงเลยว่ามันจะต้องเป็นประโยชน์ต่อช่างเย็บผ้าคนโปรดของหลายๆคนแน่นอน ก็มาดูกันที่ skill ที่ 1 ของเกวนนะครับผม skill ที่ 1 ของเกวนเนี่ยไม่มีอะไรมากครับผมการใช้ mana ครับจะอยู่ที่ 40 ถูกปรับเปลี่ยนเป็น 35 ก็หายไป 5 หน่วยนะ ใช้ mana น้อยลง แล้วก็ skill ที่ 2 ครับผมเกราะและต้านทานเวทนะครับผมจะอยู่ที่ 14 16 18 20 ถูกปรับเปลี่ยนเป็น 18 20 22 24 ก็ถ้าเกิดเกวนนะใช้ skill 2นะก็จะมีความหนาที่เพิ่มขึ้นในระดับหนึ่งเลยครับ แล้วก็ skill ultimate ครับผม effect slow ครับจะอยู่ที่ 30 35 40 ถูกปรับเปลี่ยนเป็น 35 40 45 นะ โดยรวมแล้วตัวของเกวนเนี่ยก็น่าเล่นยิ่งขึ้นนะ แต่เขาก็ยังเป็นตัวไอ้นี่อยู่ดีครับ ตัวกลางเกมอยู่ดีนะ เพราะว่าเขาไม่ได้ buff นะครับผมในเรื่องของความเสียหายของเกวนในช่วงต้นเกมเลยครับ เพราะฉะนั้นตัวของเกวนก็ยังต้องรอของอยู่ดีนะถึงจะเริ่มเก่ง ต่อมาครับผมเป็นตัวเรเนกตันครับผมตัวละครขวัญใจของใครหลายๆคนนะเจ้าจระเข้นะครับผมตัวของเรเนกตันเนี่ยผู้พัฒนาบอกว่าเนื่องจากเป็นแชมเปี้ยนที่เก่งในการครองเลนนะครับผมเรเนกตันก็ควรมีความแข็งแกร่งที่เพียงพอในการที่จะทำเช่นนั้น เราจึงเพิ่มความเสียหายของเขาในช่วงต้นเพื่อรักษาความเป็นตัวตนที่แข็งแกร่งต้นเกมของเขาเอาไว้ ก็มาเริ่มกับ skill ที่ 1 ของเรเนกตันนี่ครับผมอัตราการฟื้นฟูพื้นฐานนะผลพิเศษของการโจมตีนะก็จะอยู่ที่ 7 9 11 13 ถูกปรับเปลี่ยนเป็น 10 14 18 20นะครับก็ตัวของเรเนกตันเนี่ยจะ heal ได้แรงยิ่งขึ้นนะและ skill เนี้ยพอเวลามันโดนหลายๆตัวเนี่ยมันก็จะ heal บวกต่อไปเรื่อยๆนะยิ่งเรเนกตันนะปั่นโดนหลายๆตัวนะมันก็จะยิ่ง heal แรงยิ่งขึ้นปรับมาแบบนี้ตัวของเรเนกตันนะต้องรีบออกตัดเลือดต้นเกมเลยนะถ้าเกิดจะไปดวลกับเขาแล้วก็มาดูที่ skill 2ของเรเนกตันเนี่ยของความเสียหายพื้นฐานครับจะอยู่ที่ 10เนี่ย25 40 55 เป็นนะครับผมถูกปรับเปลี่ยนเป็น 15 30 45 60 ครับก็จะเพิ่มขึ้น 5 หน่วยเลยนะฮะแต่ละเลเวลเนาะแล้วก็ความเสียหายพื้นฐานนะครับผมอีกแบบหนึ่งก็คือเป็น 10 25 40 55 ก็ถูกปรับเปลี่ยนเป็น 15 30 45 60 เหมือนกันนะครับผมโดยรวมแล้วตัวของเรเนกตันเนี่ยก็นะแรงขึ้นนะครับผมในช่วงต้นเกมแล้วก็ฮิวแรงขึ้นด้วยนะใครที่ชอบเล่นตัวของเรเนกตันเนี่ยผม patch นี้ก็น่าสนใจมากๆครับโดยรวมแล้วตัวของเรเนกตันเนี่ยใน patch ปัจจุบันเนี่ยเขาก็ยังเป็นตัวละครที่เก่งอยู่ครับผมแต่ว่ามันควรจะเก่งมากกว่านี้อีกนิดนึงนะตามความรู้สึกของผมเพราะว่าถ้าเกิดพอเข้าสู่ช่วงท้ายเกมไปเนี่ยตัวของเรเนกตันเนี่ยมันจะทำอะไรไม่ค่อยได้ครับเพราะฉะนั้นเราต้องควรเล่นแล้วกดฝั่งศัตรูนะครับให้หนักๆในช่วงต้นเกมนะ ต่อมาครับผมก็จะเป็นตัวของราคาครับผมราคาเนี่ยผู้พัฒนาเขาบอกว่าตัวของราคาเนี่ยเป็นตัวละครที่ยังเปิด teamfight ให้เพื่อนนะแต่ว่าตัวของราคาใน patch เนี่ยค่อนข้างที่จะทำยากเพราะเขาเนี่ยมีความ การเอาตัวรอดชีวิตนะครับผมค่อนข้างที่จะต่ำนะนั่นก็คือตัวของราคาเนี่ยมันค่อนข้างบางเนาะเวลาเขาเข้าไปนอนในไฟเขาตายง่ายเกินครับเขาจึงปรับนะครับผมก็คือ skill ที่1นะครับผม cooldown นะครับผมจากตอนแรกครับอยู่ที่ 12 11 19 ถูกปรับเปลี่ยนเป็น 19 8 7 ครับ cooldown จะลดลงนะแล้วก็อัตราการฟื้นฟูพื้นฐานครับจะอยู่ที่ 15 บวกเลเวลแชมเปี้ยนที่ 7 นะครับตอนนี้ถูกปรับเปลี่ยนเป็น 30 บวกที่เลเวลแชมเปี้ยนที่ 6 นะก็เลเวลแชมเปี้ยนลดลงแล้วก็จะฮิวแรงขึ้นด้วยนะครับผม แล้วก็ตัวของ skill ที่ 2 ของราคานครับ cooldown จะอยู่ที่ 16 14.5 13 แล้วก็ 11.5 ถูกปรับเปลี่ยนเป็น 16 14 12 แล้วก็ 10 ครับ cooldown ของ skill 2 ของราคานจะไวขึ้นนิดหนึ่งนะครับผมแล้วก็ skill ที่ 3 ของราคานครับระยะการใช้ skill นะครับจะอยู่ที่ 600 หน่วยถูกปรับเปลี่ยนเป็น 700 หน่วยครับเพิ่มขึ้นมา 100 อันนี้ผมมองว่าดีที่สุดในบรรดาการปรับ skill ของราคานทั้งหมดก็คือ skill 3ครับเพราะว่าถ้าเกิดราคาใช้ skill นี้ได้ค่อนข้างไกลเนี่ยเขาสามารถเข้าไปเปิดศัตรูได้แล้วเขาสามารถพุ่งกลับมาได้มีโอกาสการรอดชีวิตได้ที่ค่อนข้างจะสูงนะต่อมาครับผมก็จะเป็นตัวของ Vex นะครับผมผู้พัฒนาเขาเกริ่นๆไว้ว่าเขาจะทำการเพิ่มความสามารถในการยืนเลนของ Vex แล้วก็ลด cooldown skill ultimate ของเขานะทำให้ตัวของ Vex นั้นเล่นได้ง่ายยิ่งขึ้นก็มาดู skill ที่ 1 ของ Vex นะครับผมความเสียหายพื้นฐานของ Vex จากดั้งเดิมนะจะอยู่ที่ 50 110 170 230ถูกปรับเปลี่ยนเป็น 60 120 180 240นะก็เพิ่มมาอย่างละ 10 หน่วยนะครับแล้วก็ skill ultimate ของ Vex นะครับผม cooldown ตอนแรกอยู่ที่ 90 80 70 ถูกปรับเปลี่ยนเป็น 80 70 60 ครับโดยรวมแล้วก็จะหายไปประมาณ 10 วิก็โดยรวมแล้วเนี่ยตัวของเวกเนี่ยจะเคลียร์เลนได้ไวขึ้นครับแล้วก็จะใช้ skill ultimate ได้รัวยิ่งขึ้นนะถ้าเกิดออกตัวของ Soul Stealer มีตัวของเวกก็อาจจะเป็นตัวละครที่เก่งนะครับใน patch นี้เนาะแต่โดยรวมแล้วก็ยังไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะในการ buff เพียงแค่นี้ตัวของเวกก็อาจจะดีขึ้นนิดนึงแต่ก็ยังไม่ถึงกับเก่งมากครับ ต่อมาก็จะเป็นตัวของสเวนนะครับผมตัวของสเวนเนี่ยผู้พัฒนาก็จะเกริ่นๆประมาณว่าเขาจะทำการเพิ่มในความอึดแล้วก็ความเสียหายต่อเนื่องให้กับตัวของสเวนนะมาดูที่ค่าสถานะพื้นฐานของตัวสเวนก่อนเลยนะครับผมพลังชีวิตต่อเลเวลครับตอนแรกอยู่ที่ 112 นะครับถูกปรับเปลี่ยนเป็น 120 แทนก็จะเพิ่มขึ้นมา 8 หน่วยนะแล้วก็ skill ที่ 1 ของสเวนเนี่ยความเสียหายพื้นฐานของสายฟ้าเส้นแรกครับอยู่ที่ 55 85 115 145 ถูกปรับเปลี่ยนเป็น 55 90 125 160 ครับก็จะ เท่าแรงอาจจะแรงเท่าเดิมนะครับในเลเวลแรกแล้วก็ไปแรงมากขึ้นนะในเลเวลถัดไปนะครับสูงสุดถึง 160 เลยแล้วก็ ultimate ของสเวนครับผมอัตราการฟื้นฟูนะครับผมต่อวินาทีตอนแรกอยู่ที่ 15 25 35 ถูกปรับเปลี่ยนเป็น 20 30 40 ครับโดยรวมแล้วตัวของสเวนเนี่ยก็จะแรงขึ้นจาก skill ที่ 1 แล้วก็จะดูดเลือดแรงขึ้นจาก skill ultimate นะก็เดี๋ยวต้องมารอดูกันนะครับว่า skill ของสเวนเนี่ยจากการปรับครั้งนี้จะทำให้ตัวของเขาเก่งขึ้นแค่ไหนนะโดยรวมแล้วเนี่ยใน rank ตัวของสเวนเนี่ยเท่าที่ผมเจอก็ยังเป็นตัวละครที่เก่งอยู่นะยิ่งปล่อยท้ายเกมไปเนี่ยเป็นตัวละครที่เอาลงยากมากๆเลยการปรับมาแบบนี้ผมคิดว่าตัวของสเวนน่าจะมีบทบาทมากยิ่งขึ้นใน patch นี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัวของ gameplay ครับก็จะเป็นไอเทมนะไอเทมอย่างกระทาม่วงนะครับผมหรือร้อยเอ็ดนะครับผมก็จะปรับนะครับผมในเรื่องของการเพิ่ม stack นะครับผมต่อวินาทีนะให้ลดลงนะครับผมก็คือตอนแรกเนี่ยเขาจะอยู่ในที่การชาร์จ stack 1 stack จะอยู่ที่ 40 วินะครับผมต่อ1 stack ถูกปรับเปลี่ยนเป็น 35 วิแทนครับหายไป 5 วินะก็ตัวของ Rod of Ages เนี่ยจะน่าออกยิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็จะทำให้ตัวละครที่ออกไอเทมชิ้นนี้มาเนี่ยเก่งขึ้นนะเพราะว่าการหายไป 5 วิเนี่ยก็มีผลอย่างมากต่อเกม MOBA นะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัวของ rune นะครับผม rune เนี่ยก็เพิ่งทำการปรับมานะใน patch 6.0 นะอันนี้ก็ได้รับการ buff เพิ่มขึ้นอีกแล้วนะใครที่นึกภาพไม่ออกของ rune เนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้นะขึ้นภาพให้น่าจะง่ายกว่านะครับผมก็ rune นี้นะครับผมก็คือความสามารถของเขาก็คือเมื่อเวลาทำการใช้ skill ประเภทกระโดดหายตัวนะครับผมหรือพุ่งอะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดเราออกจากสถานะนั้นจะทำให้เราในของโจมตีศัตรูแล้วมีโบนัสความเสียหายจริงเพิ่มเติมเข้าไปครับความเสียหายจะอยู่ที่ 10 ถึง 80 หน่วยนะครับผมโดยมันจะตันที่เลเวล15 ทีเนี้ยมันปรับใหม่ครับผมก็คือไอความเสียหายเนี่ยมันจะตันที่เลเวล15 ใช่ไหมถูกปรับเปลี่ยนเป็นก็คือมันจะตันที่เลเวล10 แทนก็จะทำให้ rune เนี้ยแสดงประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับผมพอเราเวล10ปุ๊บ rune นี้ก็ตันเลยนะก็น่าสนใจมากยิ่งขึ้นครับ rune นี้ปรับมาผมมองว่าแบบเก่าดีกว่าครับผมก็คือการเพิ่มโบนัสค่าเจาะเกราะกายภาพกับเจาะเกราะเวทนะปรับมาแบบนี้กลายเป็น rune ที่ดูไม่ค่อยมีประสิทธิภาพเท่าไหร่เลยต่อมาครับผมก็จะเป็นตัวของ Rift นะครับผม Rift แบบใหม่นะครับผม Rift ที่เป็นเครื่องดนตรีเนาะผู้พัฒนาบอกว่า Rift เนี่ยมันเก่งเกินครับผมในเรื่องของการที่มีพลังชีวิตที่สูงทำให้ฝั่งตรงข้ามที่กำลังเสียเปรียบอยู่เนี่ยดันเลนหรือสวนกลับคืนมาได้ยากครับเขาจึงปรับนะครับผมในเรื่องของการปรับโบนัสพลังชีวิตของตัว Rift ตัวนี้นะครับผมให้น้อยลงครับจากตอนแรกครับอยู่ที่ 300 จนถึง 1,200 ถูกปรับเปลี่ยนเป็น 250 จนถึง 1,000 นะครับผมก็หายไป 200 หน่วยนะพลังโจมตีครับผม 50 ถูกปรับเปลี่ยนเป็น 60 ก็ เลือดลดลงแต่ damage แรงขึ้นนะครับก็ทำให้ตัวของ Rift เนี่ยมันตีบ้านได้แรงขึ้นนะแล้วก็ Rift แบบแยกร่างนะครับผมก็คือพลังชีวิตนะครับจะอยู่ที่ 400 ถึง 1,600 ครับถูกปรับเปลี่ยนเป็น 350 แล้วก็ 1,400 หน่วยก็หายไป 200 หน่วยเหมือนกันแต่พลังโจมตีเพิ่มขึ้นครับจาก 40 กลายเป็น 50 หน่วยนะถ้าเกิดปล่อยให้เขาหลอยบ้านไปเรื่อยๆเนี่ยเขาก็จะตีบ้านได้แรงขึ้นนะส่วนสุดท้ายก็เป็นตัวของ skin ครับผมจะเป็น skin ของนานะที่เข้าในวันที่ 11 กุมภาพันธ์แล้วก็ skin ของรีเวนนะ skin ตรุษจีนนะจะจำหน่ายในวันที่ 28 กุมภาพันธ์นะครับผม ก็โดยรวมแล้วก็จะมีประมาณนี้ครับผมสำหรับ patch 6.04 นะเป็นยังไงกันบ้างครับผมโอ้ยไม่ได้ทำ patch แบบนี้นานนะอาจจะอ่านกุ๊กกุ๊กกากาบ้างก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับก็ patch แบบนี้ผมไม่ค่อยได้ทำมากน้อยเท่าไหร่นะแต่ถ้าเกิดมีโอกาสให้ได้ทำอีกก็จะพยายามมาทำให้นะครับโอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับสามารถ donate เป็นกำลังใจให้กันได้นะว่าจะเป็นระบบ Super Thanks จากทาง YouTube หรือลิงก์ donate ที่อยู่ใต้ description เลยโอเคครับผมสำหรับคลิปวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบาย